โค้งมรณะกับอุบัติเหตุสุดสยอง ถนนสายแม่สอดอุ้มผางหรือที่รู้จักกันในชื่อถนนลอยฟ้า เป็นเส้นทางที่คดเคี้ยวและท้าทายที่สุดเส้นหนึ่งของประเทศไทย ด้วยระยะทางกว่า หนึ่งร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตร และโค้งอันตรายมากกว่า หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า โค้ง ถนนสายนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวลี้ลับที่ชาวบ้าน และคนขับรถโดยสารพูดถึงกันมานาน เสียงปริศนาในค่ำคืน มีเรื่องเล่าจากคนขับรถบรรทุกว่า เมื่อขับรถผ่านเส้นทางนี้ในยามค่ำคืน บางครั้งจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้แผ่วเบา หรือเสียงเด็กวิ่งเล่นอยู่ข้างถนน แต่เมื่อมองออกไปกลับไม่มีใครอยู่เลย บางคนถึงกับเห็นเงาดำ เดินตัดหน้ารถ ทำให้ต้องเหยียบเบรกกระทันหัน หญิงสาวชุดขาวโบกรถ นักท่องเที่ยวและคนขับรถรับจ้างหลายคนเล่าตรงกันว่า เคยพบหญิงสาวในชุดขาวยืนโบกรถอยู่ริมทาง เมื่อจอดรับเธอจะขึ้นมานั่งเงียบๆไม่พูดไม่จา แต่เมื่อขับไปถึงทางโค้งอันตราย หันไปมองเธออีกที กลับพบว่าเธอหายไปอย่างไร้ร่องรอย โค้งมรณะกับอุบัติเหตุสุดสยอง โค้งบางจุดของถนนสายนี้เคยเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง มีผู้เสียชีวิตหลายรายบางคืนมีคนเห็นร่างไร้ศีรษะเดินอยู่ริมถนน บ้างก็เป็นมือที่ยื่นออกมาจากพุ่มไม้เหมือนขอความช่วยเหลือ เมื่อมีคนจอดรถไปดูกลับไม่พบอะไรเลย ถนนแม่สอดอุ้มผาง ไม่เพียงขึ้นชื่อเรื่องความอันตรายจากความคดเคี้ยวของเส้นทาง แต่ยังเต็มไปด้วย เรื่องราวชวนขนลุกที่ยังคงถูกเล่าขานกันจนถึงทุกวันนี้ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ ห้า ปีก่อน ต้นชายหนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นพนักงานขับรถส่งของ ที่ต้องเดินทางระหว่างแม่สอดกับอุ้มผางเป็นประจำ คืนวันนั้นเขาและเพื่อนอีกสองคน เปียกกับแมน กำลังขับรถกระบะกลับจากอุ้มผาง ฝนเริ่มโปรยลงมาจากฟ้าทำให้ถนนลื่นและทัศนวิสัยแย่ลง มึงขับช้าๆหน่อยนะโว้ย ตรงนี้แม่งโคตรน่ากลัว เปียกพูดขึ้นขณะที่มองออกไปนอกหน้าต่าง มีเพียงแสงไฟจากรถของพวกเขาที่ฉายลงไปบนถนนแคบๆ ที่ทอดยาวอยู่ท่ามกลางป่าทึบ เออเออกูรู้ กูขับบ่อย แต่โค้งข้างหน้าต้องระวังหน่อยว่า เคยมีคนตายตรงนี้เยอะ ต้นพูดพลางกระชับพวงมาลัยแน่นขึ้น ขณะที่รถไต่ขึ้นเนินก่อนจะเลี้ยวเข้าโค้งหักศอก ทุกคนในรถก็ชะงัก กลางถนนมีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ เธอสวมชุดขาวยาว เปียกชุ่มไปด้วยน้ำฝน ผมยาวดำสนิทปกปิดใบหน้า มือสองข้างห้อยลงข้างตัวราวกับไร้ชีวิต เฮ้ย มึงเห็นไหม แมนที่นั่งข้างคนขับตะโกนลั่น ต้นรีบเหยียบเบรกสุดแรง รถสะบัดเล็กน้อย ก่อนจะหยุดลงในระยะกระชั้นชิด เงาของหญิงสาวสะท้อนจากไฟหน้ารถ เธอยืนอยู่ตรงนั้นไม่ขยับเขยื้อน หัวใจของต้นเต้นรัวเขาหอบหายใจหนัก ขณะที่เปียกนั่งเบียดเข้าหากันด้วยความหวาดกลัว ทำไงดีวะ ลงไปดูไหม แมนถามเสียงสั่น ไอ้บ้า ใครจะกล้าลงไปตอนนี้วะ มึงเคยได้ยินเรื่องเล่าหรือเปล่า เปียกกระซิบแรงๆ ต้นตัดสินใจบีบแตรเสียงดังลั่น เพื่อให้หญิงคนนั้นขยับออกไป แต่เธอกลับไม่แม้แต่จะสะดุ้ง แล้วทันใดนั้น เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้น ใบหน้าซีดขาวดวงตาว่างเปล่า มีเลือดสีดำคล้ำไหลออกจากปากเป็นสาย เฮีย ต้นร้องลั่น ก่อนจะเหยียบคันเร่งสุดแรง รถกระบะพุ่งไปข้างหน้าหญิงคนนั้นกระแทกกับฝากระโปรงรถ แต่แทนที่เธอจะล้มลงเธอกลับหายไปต่อหน้าต่อตา เสียงเคาะกระจกและเงาในกระจกมองหลัง ต้นขับต่อไปด้วยมือที่สั่นเทา ทุกคนในรถเงียบกริบ ไม่มีใครพูดอะไรออกมาจนกระทั่ง กอก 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 เสียงเคาะเบาๆดังขึ้นจากกระจกหลัง เปียกที่นั่งอยู่เบาะหลังค่อยๆหันไปมอง และสิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาแทบหยุดหายใจ ร่างของหญิงสาวคนนั้นเกาะอยู่ที่กระจกหลังของรถ ดวงตาสีดำสนิทของเธอจ้องเขม็ง เลือดสีดำไหลออกจากปาก พร้อมกับมือที่ซีดขาวค่อยๆยกขึ้น และกรีดไปตามกระจกเป็นทางยาว อักอักเปียกร้องลั่นก่อนจะกระโดดพุ่งมาข้างหน้า ต้นรีบหักพวงมาลัยรถเสียหลักหมุนติ้วก่อนจะพลิกคว่ำลงข้างทาง รอดมาได้ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด เช้าวันต่อมา ชาวบ้านที่ขับผ่านมาพบรถกระบะพลิกคว่ำอยู่ข้างถนน ต้นและแมนได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่เปียกหายไป ตำรวจและหน่วยกู้ภัยช่วยกันค้นหาทั่วบริเวณ จนกระทั่งไปพบร่างของเปียกนอนอยู่ที่ริมเหว ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวราวกับเห็นบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวก่อนตาย ที่น่าขนลุกกว่านั้นคือ บนร่างของเปียกเต็มไปด้วยรอยมือเปื้อนเลือด และดวงตาของเขาเบิกโพลงราวกับถูกบังคับให้จ้องมองบางสิ่งที่ไม่มีใครเห็น หลังจากเหตุการณ์นั้น ต้นไม่เคยกลับไปขับรถเส้นทางนั้นอีกเลย เขาพูดเพียงประโยคเดียวก่อนจะออกจากหมู่บ้าน เธอไม่ได้อยู่คนเดียว ชาวบ้านหลายคนเล่าว่า โค้งผีเฝ้า เป็นสถานที่ที่เคยเกิดอุบัติเหตุรุนแรงมาหลายครั้งมีผู้เสียชีวิตมากมาย และบางคนเชื่อว่าดวงวิญญาณของพวกเขายังไม่ไปไหน หากใครต้องเดินทางผ่านเส้นทางนี้ในยามค่ำคืน อย่าขับเร็ว อย่าหันกลับไปมอง และหากได้ยินเสียงเคาะกระจกอย่าหยุดรถเด็ดขาด เพราะอาจกลายเป็นเหยื่อรายต่อไป คุณล่ะกล้าขับผ่านถนนสายนี้ในเวลากลางคืนหรือเปล่า?